นึกถึงสมุนไพร นึกถึงตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง สไนเปอร์ มากิลูทีน ย่าเย็น ดีวา ยาริดสีดวงทวารเพชรสังฆาต และกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีไม่มีน้ำตาล
อ่าขันรายการจักหน่อยนะครับ มีหมอลำก็ต้องมีหมอสอยเออมันเป็นของคู่กันเด้อแม่เด้ออันความสอยนี่มันเป็นคำหยาบสกปรกผมก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อครับสาธุเด้อขี่กากอย่าถ้ากินหำผู้สอยเด้อไปกินหำมือกองพุ่นอ่าฟังซอยพี่น้องฟังซอยอ่าเปิ้นว่านกแต่แต่กะบินความต้นบักนาวพะนะได้ยินซุ่มพดสาวบัดเถียงกันกับน้องบัดนี้จักว่าดาว่าห้องละอีปอบบักผีจักว่าให้ว่าดีเฮ็ดนาบูดอยู่ผู้อยู่ย่ำเพิ่นเว้ากับสู่กับเทิงจ้าเทิงจ๋าสันย่ำพอใส่ไปหน้าแล้วบัดว่ามันยากสันที่มันเอื้อยเสียแรงเหลียงนี่ละ
เนี่ย
เออ
วาย
แล้วว่ามันลำบากไปลุยน้ำลุยตุ่มพะนะหัวน่ะ
นี่กติแมนความเขาตัว
แดดนี่กะฮ้อนเพราะปันสิเป็นลมฮ้อนกะเดียกะดอ
อืม
อ่ะทุกข่อยบ่ไปดอกอีพอทุกข่อยสิไปหาขายตัว
เฮ้ย
ในใจแล้วก็ว่าสิโสไปเป็นกะหรี่นั่นแหละว่าสิไปนอนให้เขาถี่อยู่จักสองเดือนสามเดือนซะเนี่ยคือสิได้เงินมาเฮ็ดเฮียนอยู่ดอกจักแปดหมื่นเก้าหมื่นพะนะดีก็ลูกสิไปเฮ็ดงานแนวอื่นนี่แหละอีพอทุกข่อยสิไปบ่พ่อปีดอกพะนะ
โอ้ย อืม
ลูกนี่ว่ามันดีได้ไปหาขายหินขายแตดนี่เพราะว่ามันเป็นงานที่บ่ได้ตากแดดไปนากำนาดำซะนี่
อืม
ภาษาเอามือไปกำหำเขาแล้วก็มาถูถูแล้วก็ยัดใส่ซื่อๆเนี่ยจะเสียเอาหลังไงไปได้ละอีพอเฮียนพะนะเอาหลังซ้ำโรงเรียนถึงก็ได้ตัวอีพออันนี้ก็ว่าซอยน่าจะไปบ่เอื้อยโอ้เราบ่ไปวะเอาบ่ไปกับฟ้อนอยู่ดีละ
เราบ่ไปดอกเราจะไปเป็นผู้จัดการวรชัด
เออไปเป็นผู้จัดการเจ้านั่นล่ะ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอยเท่าบ้านเพิ่นกับบ่คือเท่าบ้านโตเพราะว่ามาคนละบ้านสับติกะซอย <laughs> เอาหนึ่งผลงานเพลงก่อนพี่น้องจังฟังหลอกฟังล่ำครับผมสลับสับเปลี่ยนกันไปอารมณ์โมโหจากหน่อยเฮาอีแม่เราบ่นังวรชัดกับบ่นังคือกันละบ่เนี่ย <laughs> อ้าวเมียเขาขอเสียงหน่อยลูกพ่อตายบ่ไอเมาแนวลงมักเมียเขามันเอาในใจพี่ลานั่งเอ้ยผัวจะเบ้อายบ่เว้าสิขอเขาแม่นปานามอุ้ยคนงามอ้อยอุ้ยน้อมอ้อยน้อยโอ้ยบัดลงมาเสียงไงเถอะแม่ <laughs> อาโยน โอ้ยนอนางคมมาคนมันวนมาหาโมงน้องจะไม่เจ้าขอมาเที่ยวจ้องแม่พึนลานางเอ๋ยเจ้าผู้สูงเจ้าเถินจะบ้านใดในตั้งใจตอนดังอรู้มักเมาเขียวแม่เขาคุณได้สิแห่งใจก็รวมส่วนจากกันที่ขันเอามาแน่ลานางเอ๋ยผัวจะไม่กางใจว่าแกเจ้าสักตามบ่ตาห้ามกันลวงทั้งใจโอ้ยตอนนี้มันสมกับแบ่งไฟหัวมอนตอนท่านใดตอนท่านใดบ่มีเมียตั้งพีมลานางเอ๋ยแม่จะไปลักดีก็ตั้งกับเจ้าใดมาบอกให้เท่นอนน้องสิขอว่าตามใจก็บ่าพ่อใจเดียวพ่อเป็นเจ้าโอ้ได้ใจจักบังยังกระซักขอปะนอนยังขังไปผัวหน่อยเมียคุณบุญบักไม่ถือมามีกับการจะนับของโตที่หลับเอาบัดเจียงพ่อแพ้งโอ้สมใจน้ำแน่มักเมียเขาบ่ได้เบาต้องแย่มันข้าขังมักพอ ไอ้ขอเจ้าเป็นคู่ควงถึงแม่มีบ่วงคอยห่วงน้องแน่จับลอยคอยหาเวลาขอเบอร์ก่อนลาสิไปหากักแน่มารักกันก่อนที่วันจะแก โอ้ยเวทีก็จะมันสูง ตอนนี้แม่มาลอยอยู่ลอยกินตอนนี้แม่มาลอยอยู่ลอย กินเด้อ แมนสิเดนแมนสิเดนนะเปละบายผู้น่าสิพาน้องโคตรงามยังบอกปะบิยานเกิดมานานบ่เคยเห็นแก้วมาพากันปีนดูมันเบิดแล้วนำเทงสูบบ่เบี้ยดอกอีกาอีแห่งจะไปยันดังใดว่าตายเบี้ยหักเข้าซ่องเดือสิน้องทำผิดจะคิดกว่าพวกเขาใจมาเอาจะมาเผยทั้งให้ไอเสียคนเดืออุ่นลูกยังหมุนภาษาคนนกใจหัวใจเต็มแต่นางโบถ้าหากหัวมอมักป่าพี่สีอาสารับหับนางมาเลี้ยงไอ้บ่เทียงบ่ป่าเมียคนเขาสีหาโอมาเติมลานางเอ้ยยาตำเติมหน้าเจ้ากระใจเจ้าแน่นอนเป็นผู้สอนกับพี่คนไข้โอ้ยแม่ไปเอได้นอนสีเราขอปันด้วยคนผู้สวยเมียขอคนนี้สิขอไม่ใจแบ่งลูกมักแค่ขอตัวเด้ออย่าเมาว่าโตไอ้มักไหลใจกี่ลาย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 เนี้ยลูกมักเมียเขาบ่พ่อเจ้าขอผักพวกกักแต่ยี่ยมม่วนอย่าบ่ที่ยมบ่ที่ยมบ่ที่ยมม่วน ขอบพระคุณมากมายนะครับเงื่อนไหนแกนอกแกนงให้แกลูกแกเต่า ให้รับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมหมอลำธีรวัตรครับผม
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
ครับมื้อนี้หมอลำดีหมอลำดังธีรวัตรหอมจันทร์ครับเอาสมุนไพรดีๆมาฝากพี่ต่อน้องครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับ ว่าสิเป็นปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวกระดูกทับเส้น
ครับ ยังอีกครับบัดนี้
เบาหวาน
เบาหวานความดัน
ความดันอืม
ตำรับไผ่หลวงครับตำรับไผ่หลวงฝากพี่ฝากน้องไว้เนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้องทางบ้านเฮาก็แล้วกันครับ
ค่ะ
ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดแอว
ยังอีกก็ ปวดหลังปวดเอว
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
อันนี้นอนบ่หลับก็ยังกินแล้วก็ยังนอนหลับ
นอนบ่หลับกินแล้วนอนหลับ
แม่น
ปาดที่โธ
รักษาสุขภาพ
เบาหวานสำคัญ
แม่น
ความดัน
ความดันเบาหวาน
สำหรับพี่น้องที่กินยาหลายๆครับใส่ใส่ตัวนี้ครับ
มันเป็นสมุนไพร
ครับตำรับไผ่หลวงตำรับไผ่หลวงสมุนไพรดีๆจากธีรวัฒน์หอมจันทร์กันแล้วกันนะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่เด้อครับธีรวัฒน์หอมจันทร์ครับ
จ้า
โทรมาด่วนที่ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า สี่สี่ห้าห้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า ห้าสี่สี่ห้า และ ศูนย์เก้าเก้า สี่เจ็ดสี่ สี่สี่สี่ห้า เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
ไม่รวยให้สวยวันสวยขึ้นตลอดปีตลอดไป สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุขุมสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะขอมาแล้วว่าจัดให้กับว่าได้คนขอคือคนอยากได้คนมาให้คือคนขี่ทีบัดนี้เอาเพศไหนบัดนี้เอาแม่ห้างมหาเสน่ห์ ขอผู้ใหญ่หมู่แปด ครับไอ้ โอเคได้เลย เอาห้างไก่ห้างห้างกะยามันละแม่เอ้ยมันบ่เหม็นตึกตึกคือน้ำวาเซปอพี่หมอลำปรารถนาอยากพ่อรับของเก่าเมียคนว่าสิย่อมเต็มมากะจอยป่านแม่งยางมันบ่พังเครือสั่งดอกที่มันบ่ปรารถนาอยากพ่อแนวนั้นแต่ตาโดนนะแม่เด้อ ขอบคุณครับเอาปานนี้ละน้องแม่น้องง่อยเอา แต่ยาตังมาเจอแม่ห้างจะจังเต็มตามรถมันนาอายุเอาไว้เลยไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมไม่สัตว์ดีเป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ็บจันนะชาติมีใจเฮ้ยบังใดเอกดูบ่ปันฝืนไฟคงไล่หลักลานนาไฟนาวละบัวปันละดีแม่ห้างมหาเสน่ห์เทก็สาวๆนักเรียนมอแม่ห้างยังเจ้าจับกว่าสาวๆนักเรียนมอ อดน้อยอาจิตต่อจอจันละสาวแบห่างคนงามคำแม่งเอ้ยเคยมีแฟนกับตามบัตรธรรมดาละเกินเลวนางนั่นเอ้ยเคยแป้วเคยปอนก็พอว่าก็เป็นตักท่าหากให้ห้ามใจไว้กับพ่อฟังได้น้องพี่อายวังเสยแม่ห่างคนไทย สบายใจมาแก้งมาไกลได้พูดได้คุยเมาสวยสวยปฐมปัทโทรักโหเล่นนอเนื้อเย็นถึงเป็นแบบห่างแต่บ่ได้ห่างคือจักทอประสบการณ์จะคงมักพอถ้าพี่นี่นอก็เลยนิยมนิยมนิยมจะพี่แสนนิยมอยากแลจะรุ่นอยากลองอยากจองและไปคู่สร้างสมแม่ห้างกระเซ้าตาคมไปหนึ่งในล้านตะเดียวเจ้าตาถึงมีราคีพันมาไม่เป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่เบบ่มีปัญหาได้เลย คำเบยโอวาสาวแม่ห้างนางมีดำมีดีเอเลดือสมผักการนั่นเป็นกสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยถึกเจาะถึกเจาะถึกเจาะเจาะเจาะถึกเจาะถึกเจาะถึกเจาะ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 ดูดไงมาเลยคนละก็ตามสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบางจังกระทอได้น้องพี่จากห่วมชีวิตกับแม่ห้าง สละลา โอ้ยเนาะ สุดยอดเลยมือจังไหนมาหนุ่มแต่นอแม่ อยากแม่จะรุ่นอยากลองอยากจองไปคู่สร้างสมแม่ห้างกับสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านตะเดียวแก้วตาถึงมีราคีพันมาไม่เป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่เบบ่มีปัญหาได้เลยคำเบยโหว่าสาวแม่ห้างนางมีดำมีดีเอเลดือสมประการนั่นเป้กสิ่งที่ปีต้องการพวกเคยถึกเจาะถึกเจาะถึกเจาะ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 ถึกเจาะถึกเจาะถึกเจาะเจาะเจาะดูดไงมาและคนละก็ตามสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่พังจังกะทอได้ลองพี่อยากห่วมชีวิตกับแม่ห้างสลาลาเอาแม่ห้างขอเสียงได้แม่ห้าง โอ้ <laughs> ป้าทั้งนี้กระเดาดีบักคอย อ่ะอันนี้ละแม่ เอาหมดรอบครับปรบมือสวดๆเดี๋ยวจากของแน่ ครับผม มักสาวเถาโอเคครับได้จัดให้ครับหลงมักเนี่ยเขา <laughs> อันนี้พ่อห้าง โอ้ยมาห้างตะเว้นแต่เนาะ เป็นน้ำยุคน้ำสมัยบ่แม่ ขันบ่เฮ็ดจังสี่ไว้รุ่นกสิหนี ขันบ่ล่ำพูดเท่ากสิหนีเพราะฉะนั้นเป็นน้ำยุคน้ำสมัยเพราะจะมาสมัยใดเราแม่ใหญ่สมัยใหม่ลื่นมาสมัยป่าลื่นหอยสมัยเด็กน้อยลื่นพอลื่นเมียสมัยเด็กน้อยลื่นพอลื่นเมียสมัยหมาลื่นคอนลื่นแสผู้กินแล้วเอาเจ้าของ ตกเข้ามายุคนี้ยุคอย่างเราแม่ใหญ่ตก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
หมอลำธีรวัฒน์เวรุวันครับ
มามื้อนี้ก็อยากฝากไว้ในเด้อสำหรับกาแฟ เซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
เซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
จ้า ไม่มีน้ำตาล
บ่มีน้ำตาลดีครับ
เออ
แม่นอยู่
สำหรับผู้ที่มีโรค เป็นโรคความดัน
ความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
โรคเอ่อ ไขมันในเส้นเลือด
ครับ
จั่งซี้
แล้วผมชิมเบิ่งนี่ก็หอมหอมเด้ รสชาติดี
แม่น
หอมเงี้ยวเอาหอม
<laughs> แม่นอีหลี
อีหลี
เออ รสชาติดี ผู้ที่รักสุขภาพ
ครับฝากไว้กับพี่กับน้องทางบ้านนี่ด้วยครับ
ฝากไว้ ค่ะ
ครับแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องอยาก เอ่อบริโภคกาแฟแซ่บๆครับกาแฟเพื่อสุขภาพ
แม่น
ครับเป็นเบาหวานก็กินได้ครับ
กินได้
กินได้ครับผมเพราะว่าน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่า อันนี้บำรุงสายตาพร้อม
ครับ
บำรุงสายตา
ชะลอความแก่
แม่น แล้วก็ เฮ็ดให้เราย่อยง่ายแล้วก็ถ่ายง่าย
ครับทายไง
ขับถ่ายง่าย
ผู้ขี่บ่ออกสองมือสามมือนี่กินนี่
แม่นผิวพรรณก็ดี
ห้านาทีเข้าห้องน้ำรด
อืมผิวพรรณก็ดีเปล่งปลั่ง
เป่งปัง สดชื่นแจ่มใส
แม่นเพราะว่ากินลงไปแล้วมันสิไปเพิ่มคอลลาเจน
ครับกะปี้กระเป๋าฟังได้ซื่อแล้วครับกาแฟเซิงครับ กาแฟเซิง
<laughs> ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะเพื่อสุขภาพมาแนะนำให้แฟนคลับแฟนหมอลำ
ครับ
ได้ดูแลสุขภาพกัน อันนี้ดี เพื่อสุขภาพนะคะ
ครับเป็นกาแฟสมุนไพรครับฝากไว้
รสชาติเป็นไดรสชาติ
แซ่บครับหอมครับ
เออกลมกล่อมบ่เออนั่นล่ะของดีบอกต่อ
รสชาติกลมกล่อมครับ
ให้พี่ให้น้องเฮาได้ ลองซิมเบิ่งเด้อ
ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ
อยากสุขภาพดีลองเบิ่ง
เซิงกาแฟกาแฟเซิงครับ
กาแฟเซิ้ง
ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ
คอฟฟี่ ค่ะ
โทรมาด่วนที่ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า สี่สี่ห้าห้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า ห้าสี่สี่ห้า และ ศูนย์เก้าเก้า สี่เจ็ดสี่ สี่สี่สี่ห้า เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
เข้ามายกนี้ไฟสิเกิดจากฟ้าเดกาพาลงดินยกเพียพังแตกกระจายทลายมังยกกังสองพนาเทวดาลงมาปูดดอกแม่เอ๋ยลงโลดเกิดขึ้นหน่วยไฟฟ้ากะหง ตกเข้ามายกนี้ยกไม่เข้ามาถึงโตกมังเปิงสองพันตั้งกันจะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้รัฐบาลพ่อใหญ่ประยุทธ์จันโอชากำลังสี่คนมาถูกความไผ่ลืมมีสิบสองไผ่ลืมของผู้เฒ่าเสียดนเป่าเราเบนตกเข้ามายกนี้พ่อใหญ่ประวิตร วงสุวรรณกำลังเน้นเข่าหีดประเพณีถ้าเมืองตีสัทธาบ่แม่นผมหาเบาถูกกับตำลาเบาว่าโพเสสามมเบิดยกพระโคโรมพระเสียนต่อท้ายไปหน้าบ่เบิงเอาตกเข้ามายกนี้ผู้เฒ่าบอกลูกสอนหลานพระเมมันสีสุนเสียหายกับบ่บีดอกพอดีตกบางคนเด้อเป็นหนี้สหกรณ์ตัวแม่ใหญ่ ใครไปนี่ทกสยกมือขึ้น หนึ่งคนสองคนสามคนผู้บ่ยกแห่งเป็นหนี้หลายกลมมู นี่เราไปเอ้ยเพิ่นจะมาตกบางคนเด้อเป็นหนี้แม่นคนเมกาโคงตื่มโอ้ยเดี๋ยวนี้สิเสื่อมปันปากสร้างแม่นทางเลี้ยวกระสือตรงตกเข้ามายกนี้หงสิเกือกลัวอยู่น้ำมูฝูงกาเห็นบ่แม่สมัยปฏิวัติตกเข้ามายกนี้หงสิเกือกลัวอยู่น้ำมูฝูงกาหมูหมาเคยนอนดินสิอยู่ถึงนักไปใหม่ตกมังสินไสมังน้ำมาอาที่ภาคทินเลยตกอยู่คนนาเกณฑ์คนปากปากบ้านหลานเชิญว่าสั่งย้ายเดี๋ยวนี้เอื้อยอ้ายเหินห่างทางเที่ยวบ่เหลียวหลังพ่อกับนับตะวันสิไก่เยินเอื้อยอ้ายจังสี่แนมเห็นกันพ่อปะแนมเห็นผีกระทำเตยเมยมังพ่อตะดีขึ้นหลังบ่คือปังก่อนกี่บ่คือเกว่าเก่า ตกเข้ามายุคนี้ผู้เฒ่าก็มีค่าหลายแสนพะนะเม แม่ นั่งอยู่หันมีค่าหลายแสนลูกซื้อประกันชีวิตให้ไปละแม่ <laughs> บ่ว่าสิเป็น เอ ไอ เอ บ่ว่าสิเป็นไทยประกันชีวิตบ่ว่าสิเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุเป็นบ่แม่ สหกรณ์ก็เป็น เป็นจะไดเพราะฉะนั้นสมาคมหนึ่งสมาคมสองเพราะฉะนั้นตกบางคนเด้อเป็นนี่แม่นคนมีกะคงตืมโอ้ยเดี๋ยวนี้สิเสื่อมปานปากสางแม่นทางเดียวกะซื้อตรงตกเข้ามายุคนี้ผู้เฒ่านั่งอยู่หันกะมีค่าหลายแสนเว้าบ่มอเป็นแปนคือเอาเงินไปแลกเขาเอาผู้เฒ่าไปขายพะนาเมหมายคือว่าเป็นตายานแต่ ตัวเข้ามายุคนี้ผู้เฒ่ากะมีค่าหลายแสนเว้ามอมอเป็นแปนคือเอาเงินไปแลกเขาเอาผู้เฒ่าไปขายสุมื้อนี้พ่อเฒ่าตายแม่เฒ่าตายลูกเขยลูกไส้ได้เงินค่าลูกตัวละแม่ผู้หลังคนจังสีตัวละแม่ขั้นแม่นพ่อแม่ตายกะบีผลพ่ออะไรหลายพันตัวลำพอ เด้อรงเด้อผัวหลังคนพ่อแม่ป่วยบ่ยังป่วยอีกซ้ำพ่ออยากให้พ่อแม่ตายมีตามาเป็นให้อันซื้อบาดเงินเงินง่วงควายตายได้ขายลากปะคนตายได้ขายซื้อเงินนี่คือพระเจ้าผู้ใดได้จากแม่นดี ฟังลำเลียวจังสิให้เจ้าคือตรึกตองเด้อแม่เด้อลำตำคลองประเพณีจังแม่นคนเลียนโลถ้าฟังดูไปหน้าถ้ามันดึกดึกมาสร้างน้อยสีเทียมแม่ลำมือนี่เด้อแม่ลำบ่มีมันแก้ว เสียได้ได้ แม่ลาจังได้ เสียได้ แม่ลาจังได้ เดินละยาย โอ้ยโอ้ยเด นอ โอ้ ย อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหมอลำเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นหมอแคนหมอนี่คืออย่างบัดนี้เมหมอนี่คือผู้เชี่ยวชาญเด้บัดนี้บัดนี้ล่ำคืออย่างล่ำคือการเรียบเรียงอประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์กิตติศาสตร์โลกการเมือง ปรัชญาศาสนาเพราะฉะนั้นมารวบรวมเข้ากันเอิ้นว่าลำเพราะฉะนั้นจะได้เป็นว่าหมอลำเพราะฉะนั้นคำว่าหมอหมอนี่มีหลายหมอดอกปญายาปีเด้อเบียบ่ได้หมอนลวดหมอดวดบ่เจ็บบ่ปวดบ่เจ็บบ่ปวดบ่หอดแห่งดีเศร้าเดียวแห่งดีผู้ก่อนจะเสียก่อนน้อยก่อนใหญ่ ก็หาใหญ่ ก็หาใหญ่ได้เห็นโน้น้อง เอาเด้อเอาผู้นี้นำพอเอาเด้อผู้นี้ละพอคำมาหมอหมอนี่มีไรหมอดอกพญายาได้หันโนนำเอ้ยมีเด้อพอละบ่ได้หมอนลวดหมออวดบ่เก็บบ่ปวดบ่เจ็บบ่บ่ละบ่อวดแห่งดีเศร้าเดียวแห่งดีผู้ก้อนจะเสียก้อนน้อยก้อนใหญ่ก้อนที่ก็แต่ก้อนแขนก้อนเลวลำมาดีแม่นกูแนวมือนี่ข่อยรอละแม่นกับเจ้าเป็นตาเอาพวกขอหาตั้งในของตั้งในขอหานังมันตุงอุดีอุรอน้องอึมดื่มดื่มดื่ม มดื่มเด้อเด้อ อีแม่ละมักแต่มองถือแป้นนี่ละ อ่ะคืนทำไปเฮ้า